มาดูวิธีหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่ค่ะ มดกับครอบครัวเดินเข้าป่าไปกินข้าวเที่ยง เราเดินสองกิโลเมตร เราตัดใบไม้มาทำเป็นเสื่อปูนั่งกินข้าว ก่อนหุงข้าวเราล้างกระบอกไม้ไผ่กับใบไม้ที่จะใช้ห่อข้าว เรียกว่าใบเร็ด มาเริ่มหุงข้าวกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่ข้าวสารสามช้อนโต๊ะในใบเร็ด แล้วก็ห่อค่ะ ห่อข้าวเสร็จแล้ว ก็เอาข้าวสองห่อใส่ในกระบอกไม้ไผ่ ถึงตาเด็กๆลองทำดูบ้างค่ะ เป็นการเรียนรู้การใช้ชีวิตในธรรมชาติ ต่อไปขั้นตอนที่สอง เติมน้ำลงในกระบอกไม้ไผ่ค่ะ ขั้นตอนที่สาม เอากระบอกไม้ไผ่ไปตั้งไฟ ใช้เวลาหุงข้าวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ข้าวใกล้จะสุกแล้วค่ะ เทน้ำออกนิดนึง ตอนนี้ข้าวสุกแล้วค่ะ ตัดกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็เอาห่อข้าวออกมา มาเปิดห่อดูข้าวค่ะ ข้าวสวยมากๆ หอมมาก แล้วก็นุ่มมากค่ะ คุณเคยกินข้าวในกระบอกไม้ไผ่ไหมคะ?